เราจะเอาไปแซดที่สนามวิบากกันหน่อยครับ อยู่กับจานโอมจานโอมมีบันไดปะเนี่ย
มีมี
เอ้ยเอาเรื่องมีบันไดด้วย เดี๋ยวเอาครับ
แซมกันหน่อย
อะเดี๋ยววันนี้มาไปแซดกันหน่อยครับ
ร้อน
ว่า จอดตากแดดเนาะ อันนี้สองร้อยยี่สิบห้าซีซีเหรอ
ใช่ใช่ครับ
โอ
สองร้อยยี่สิบ้ห้าซีซี สูบลมไหมล่ะอาจารย์
จานสูบลมหน่อยเร็ว เราจะออกเดินทางแล้ว
เข้าไปเติมอยู่ปั๊มมั้งมันไม่มันไม่มีตัววัดลมเลย
ไม่ต้องวัดหรอกมาสูบใส่เลย
เออสูบไปไอ้ ผู้ควบคุมหัวใจลม
เดี๋ยวจะเอาไปสนามวิบากกันหน่อย
เทียบ
วันนี้เขาแข่งวิบากกัน อ่าวางบันไดเลยครับท่าน นี่
ยูทูบไปได้
พร้อมลุย นั่นแหละ ไป เดี๋ยวจะไปแซดกันหน่อยจ้า
ถ้าลงไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูนี่ก่อนมาขี่ขึ้นมั้ย ขี่ขึ้นก็ได้ถ้าคนกล้าขี่
พอดีปะ
เดี๋ยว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 จาน ไม่ได้เยอะ ขึ้นไปเลย เฮ้ยเดี๋ยว จานระวัง เอาเลยครับครับครับ
เฮ้ยมันติดยางอะไรปะ ฮะมัน
ติดไหม
ติดยางอะไรไหม
ติดว่ะ
เอายางอะไรออกก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จับไว้ก่อนนะล็อกอยู่ล็อกเบรก ไม่จานล็อกล็อกล็อกเบรกเบรก ติดไหม ไม่ติดไม่มันต้องไอ้นี้ว่ะจับยางอะไรตั้งยางอะไรตั้งขึ้น โคตรร้อนเลยเออ มาเลย ลุยเลย เออล็อกเบรกไว้ เอาเชือกมามัดแค่นั้นเลย
เอียอย่างตึงอย่างตึง
แค่คันเดียวเต็มเลย
<laughs> จะเอาไปไงวะสกูตเตอร์เอาไปได้ไหมเนี่ย
ได้
ฮะ
ได้
<laughs>
สกูตเตอร์มีคีย์ด้วยวะ
จานโอมล็อกเบรกยัง
เดี๋ยวพอจะคือ
ไปเดี๋ยวเราเราต้องถอยออกเพราะว่ารถเยอะจัดเลยครับ แหม จะเยอะไปไหนเนี่ยเดี๋ยวถอยออกไปตั้งหลักก่อน นี่แหละพื้นที่ที่เราจะลง โอ้แจ๋ว เชือกเส้นเดียวพอครับ <laughs> เชือกไม่หย่อนหมดแล้วไอ้ฟิว มัดอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวอะบอกเลย รู้เลยครับ
เราเราขนกันไปหมดไหมเนี่ยฮะ
โมด
เดี๋ยวเราขึ้นเลยเอออันนี้คันหนึ่งแล้วก็ขึ้น
คันนี้คันหนึ่งไอ้ไอ้กี่คันนี้คันหนึ่ง
เดี๋ยวผมขี่เองคันเนี้ย คันน้อย
โทรนี้ด้วยนะ
เออ
หวเดียวไปว่ะ
ไปลงมาได้
อ่า
จะใส่เกียร์ใส่เกียร์เดินหน้าไว้อะ
โอ้แจ๋ว จานดิฟให้ดูก่อนดิสักรอบดิ อ่าตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยจาน
ครับ
ตรงเนี้ยตรงเนี้ย โอ้ย แรงอ่ะแรงอ่ะ
แล้วเขาก็จะแข่งต่ออีกเย็นๆน่ะกับ เย็นๆ
โอ้ไหนออกตัวโชว์ดิจาน หว่า
คุณเอาเทียบปุ๊บคุณก็ลงมาเลยเดี๋ยวบันไดคุณมาถึงเนี่ย
มาฐานว่ะ เดี๋ยวเราจะ ไปคันนี้แหละ <laughs> มาฐาน ไปคุณฟิว วันนี้มาเที่ยว <laughs> อ่ะ เออ ไปดิไปดิ ว่าแบกได้เยอะจังวะ <laughs> แรงแล้ววะ อ๋อ แต่คนก็เยอะจริงนะครับวันนี้ เขาแข่งตรงไหนกันวะเนี่ย ไหนจ้าเสมอยู่ไหนจ้า หว่าอยู่นู่นนะ ขายดียังขายดีไหม ขายดี เดี๋ยวเราไปขี่เลาะๆดูก่อน
ครับหมายเลขแก้วครับไม่ทราบว่าเป็นท่านใดนะ ตอนนี้สบายสบาย หันมามองคู่ต่อสู้ที่จะน็อกรอบ แล้วก็ขับไปอย่างสบายใจ โดนไฟเริ่ม
เขาแข่งกันอยู่นี่นี่หว่า ฮะ เฮ้ยเราเข้าทางนู้นดีกว่าเข้าไปเต็นท์นู้นปะ ไปเต็นท์นู้นอ่ะ ไปไปทางนู้น
บอกได้ให้ โอตกเซลนะ โอตกเซลทีไรลื่นทุกที
เอาละครับตอนนี้
ตามมาด้วยเจ้ากล้องครับกล้องสายจบเอนดูโร นะจะโดนปล่อยมือโชว์หรือเปล่า
โอ้ตาตารถ
ไม่โดนเอามือปาดน้ำตานิดหน่อย นะครับคนสุดท้ายเจ้าชายอสูร จากไหน
นี่
บางเอบางเอ
บางเอนะครับ นี่นะครับ ครับนี่นี่นะครับ ธรรมดานะครับ
เอาสวัสดีครับ เอามาเที่ยวเลยเนาะ ได้แข่งยังพี่ ได้แข่งยัง กำลังจะแข่งเหรอยังไม่ได้ลงเลยเหรอ ชนะยัง ชนะแล้วเอ้ย เดี๋ยวจะเอาลงแข่งเหมือนกันเนี่ย เอฟ ซี ครับ ของแท้ อยากลองไหม